สวัสดีค่ะก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการคุยการ์ตูนซึ่งเสนอเป็น EP ที่ 2 ของทางช่อง PEE.Rabbit ของเราวันนี้พี่พีจะมาแนะนำรีวิวการ์ตูนที่มีตัวละครคู่จิ้นหรืออาจจะเป็นคู่จริงให้น้องๆลองทายกันดูนะคะว่าจะนำการ์ตูนยูริเรื่องไหนหรือการ์ตูนหญิงรักหญิงเรื่องใดมาแนะนำพูดคุยให้ทุกคนได้ฟังกันแต่ขอคำเตือนบอกไว้ก่อนว่าจะมีการรีวิวและสปอยเนื้อหาบางส่วนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่อยากฟังสปอยก็กดข้ามคลิปนี้ไปก่อนก็ได้นะคะแต่ก็จะมีวิเคราะห์ในเชิงลึกอยู่ในเนื้อหาของเรื่องด้วยซึ่งก็ได้หยิบยกเอาการ์ตูนที่พี่พีชอบมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะคะใน EP ที่ 2 พี่ก็จะแนะนำการ์ตูนเรื่องนึงที่เป็นการ์ตูนที่เรียกได้ว่าเก่ามากๆเรียกว่าดักแก่เลยแหละใครเกิดทันกันบ้างคะการ์ตูนเรื่องนี้คิดว่าเด็กๆรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันเพราะว่าทางทีวีเนี่ยไม่ได้นำมาฉายซ้ำแล้วซึ่งสมัยพี่อยู่ประถมตอนเด็กๆเรื่องนี้นำมาฉายซ้ำเยอะมากรู้สึกว่าจะฉายซ้ำตอนที่พี่เนี่ยขึ้นถึงมัธยมเลยล่ะแต่ตอนที่ดูครั้งแรกเนี่ยก็ไม่รู้นะคะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มีกลิ่นอายยูริอยู่เยอะมากๆคิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนรักชายหญิงธรรมดาและตอนดูตอนแรกๆสมัยเด็กก็งงมากๆว่าทำไมเรื่องนี้ไม่มีพระเอกพระเอกคือใครทำให้ลุ้นติดตามมาจนกระทั่งต้องมาซื้อฉบับมังงะหรือฉบับที่เป็นหนังสือการ์ตูนของญี่ปุ่นเอามาอ่านค่ะแต่ตอนเด็กๆก็ยังไม่รู้นะคะคิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้ไม่ใช่แนวยูริอยู่เลยแล้วมาดูกันว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นแนวจิ้นหรือแนวอะไรกันแน่และทำไมมันถึงสร้างความสงสัยให้กับพี่ในวัยเด็กมากๆซึ่งก็ยอมรับตามตรงว่าตอนที่พี่อ่านครั้งแรกนะคะพี่ยังไม่รู้ตัวเลยว่าพี่ชอบผู้หญิง และพี่ก็อ่านการ์ตูนนี้ด้วยความรู้สึกที่ว่ามันไม่ใช่การ์ตูนยูริแน่นอนขนาดโตขึ้นมาแล้วเพื่อนบอกว่าเนี่ยมันการ์ตูนยูริชัดๆพี่ยังนั่งเถียงกับเขาอยู่เลยว่าเนี่ยไม่ใช่การ์ตูนยูริซึ่งพี่ก็เพิ่งรู้น่าจะประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันยูริแน่ๆพี่ก็เลยกลับมาอ่านมันอีกครั้งหนึ่งในหนังสือฉบับการ์ตูนแล้วก็มาดูแอนิเมชันอีกครั้งหนึ่งได้พบความลับหลายๆอย่างที่มันสนุกสนานมากๆที่จะนำมาพูดคุยกันก่อนที่จะไปสู่การ์ตูนเรื่องนี้นะคะก็อยากให้น้องๆลองทายก่อนว่าคู่รักที่พี่จะแนะนำกับการจิ้นยูริในคราวนี้เป็นคู่จิ้นหรือว่าเป็นคู่ที่ได้ลงเอยกันจริงๆถ้าทุกคนทายแล้วก็คอมเมนต์พิมพ์บอกใต้คลิปหน่อยนะคะมาดูกันว่าใครจะตอบถูกเดาถูกกันบ้างถ้าใครตอบถูกนะคะพี่ก็จะไปกดหัวใจและคอมเมนต์ให้นะคะการ์ตูนเรื่องนี้เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่เก่ามากๆสมัยตอนพี่ยังเด็กๆก็ได้ผลิตออกมาซึ่งคนเขียนนะคะก็ชื่อว่าคุณไซโตชิโฮะคุณไซโตชิโฮะนะคะเขียนเรื่องนี้ประมาณปี 1996 ค่ะและปี 1997 ต่อมานะคะจนถึงปี 1999 เนี่ยก็มีการนำการ์ตูนเรื่องนี้มาทำเป็นแอนิเมะหรือแอนิเมชันที่ญี่ปุ่น ฉายทางทีวีและมีการทำเป็นภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็มีชื่อภาษาญี่ปุ่นว่าโชโจคาคุเมอุเทนะหรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Revolutionary Girl อุเทนะชื่อของนางเอกนะคะชื่อว่าอูเทน่าแต่ในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเขียนคำว่าเป็นอูเทนะเรื่องนี้มีชื่อภาษาไทยมากมายซึ่งจะไม่เหมือนระหว่างฉบับมังงะกับฉบับแอนิเมชันที่ฉายทางทีวีจะมีชื่อว่าอูเทนะพลิกฟ้าตามหารักในฉบับการ์ตูนที่เป็นมังงะนะคะส่วนในฉบับแอนิเมชันก็จะมีหลากหลายชื่ออย่างเช่น อูเทน่านักรบสาวปฏิวัติ มาดูกันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้าง ในฉบับการ์ตูนนะคะ จะมีทั้งหมดประมาณ 5 เล่ม แต่เขาบอกไว้ก่อนนะคะว่าในฉบับแอนิเมชันที่ได้ทำขึ้นมา กับฉบับการ์ตูนเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากค่ะ แต่ว่าโครงเรื่องหลักเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกันอยู่นะคะแอนิเมชันก็คงจะหาดูกันได้ยากมากๆแล้ว อาจจะมีที่เป็นซับภาษาอังกฤษ ถ้าน้องๆลองหาก็อาจจะได้ดู เพราะเป็นการ์ตูนที่ค่อนข้างจะเก่า แต่ว่าภาพยังสวยอยู่แล้วก็ร่วมสมัยมากๆ แล้วก็เรื่องเนี่ยไม่เอาเลยนะคะ และจะบอกว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนการ์ตูนยูริในญี่ปุ่นรุ่นใหม่ๆที่แต่งเลียนแบบเรื่องนี้อยู่หลายเรื่องมาก พี่จะเล่าให้ฟัง ถ้าพี่พอเล่าให้ฟังจบแล้วอะทุกคนน่าจะนึกภาพออกว่าการ์ตูนเรื่องไหนที่เลียนแบบการ์ตูนเรื่องนี้บ้างนะคะ ซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้เรียกว่าเป็นตำนานจริงๆ สาวยูริทุกคนต้องรู้จักกันนะคะ พี่จะขอเล่าเนื้อหาในแอนิเมชันควบคู่กับในหนังสือการ์ตูนไปด้วย เพราะว่ามันมีบางส่วนที่ไม่ค่อยเหมือนกัน แล้วก็มีบางส่วนที่ในการ์ตูนเนี่ยทำเพิ่มขึ้นมาที่เป็นแอนิเมชันนะคะ แล้วก็ในภาพยนตร์ที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยก็นำมาดัดแปลงอีกทีหนึ่งซึ่งเนื้อหาก็จะไม่เหมือนในฉบับมังงะ ซึ่งในฉบับการ์ตูนนะคะ เรียกว่าทำได้ surrealist มากๆ มีการเล่นสัญลักษณ์ต่างๆ มีภาพที่การตัดต่อภาพเนี่ยเด็กๆดูเนี่ยอาจจะงงกันได้เลยนะ การ์ตูนเรื่องนี้จริงๆแล้วลึกมากๆ ยังงงอยู่เหมือนกันนะคะว่าช่อง9การ์ตูนในสมัยนั้นเนี่ย ในสมัยที่การ์ตูนวายยังไม่ขึ้นจอทีวีแต่การ์ตูนเรื่องนี้สามารถมาขึ้นจอทีวีในช่อง9การ์ตูนของไทยได้ แสดงว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เขาซ่อนสัญญาเยอะมากจนชนิดที่เรียกได้ว่าเด็กผู้หญิงที่เป็น normal state ธรรมดาเนี่ยดูไม่รู้กันทีเดียวว่ามันเป็นยูริอะเรื่องราวเนี่ยก็เริ่มต้นจากตัวละครหญิงตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเทนโจอุเทนะ เธอเนี่ยนะคะ ตอนเด็กๆเนี่ยเธอได้ถูกช่วยไว้โดยเจ้าชาย ที่เป็นเหมือนกับภาพมายาที่เธอรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีตัวตนจริงๆ เขาได้ช่วยเธอไว้จากการที่พลัดตกลงไปในท่อน้ำคือญี่ปุ่นนะมันจะมีตามถนนมันจะมีท่อน้ำยาวๆใหญ่ๆคล้ายๆกับเป็นคลองค่ะ เวลาฝนตกน้ำก็จะเอ่อขึ้นมาใช่ไหมอุเทนะเนี่ยก็พลัดตกไปในวันที่เธอเนี่ยสูญเสียพ่อกับแม่และเหลือตัวคนเดียวอายุประมาณ6ขวบ เจ้าชายเนี่ยนะคะได้ช่วยเธอเอาไว้ แล้วก็ได้มอบแหวนวงหนึ่งให้กับเธอ ซึ่งแหวนวงนี้นะคะก็มีสัญลักษณ์รูปกุหลาบสีชมพู จากนั้นเนี่ยเจ้าชายก็ส่งจดหมายมาหาเธอตลอดเลย บอกว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเมื่อเธอโตพอเนี่ยประมาณอายุ16เขาเนี่ยจะอยากจะพบกับเธอเราจะได้พบกัน เขาส่งจดหมายมาให้ค่ะ และในจดหมายที่ส่งให้อุเทนะเนี่ยก็จะมีกลิ่นกุหลาบอยู่ ซึ่งอุเทนะเนี่ยก็เรียกว่าเป็นกลิ่นของเจ้าชาย ตั้งแต่เด็กจนโตมาถึงวัยรุ่นประมาณอายุประมาณม.4 ถ้าเทียบกับคนไทยอะค่ะ อุเทนะก็หลงรักเจ้าชายคนนั้นมาตลอดเลย เพราะว่าเจ้าชายคนนั้นเนี่ยได้ช่วยชีวิตเธอในตอนเด็ก แต่เจ้าชายที่ไม่เคยเห็นหน้าและไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเนี่ยนะ ก็ได้ทำให้ปมในใจของอุเทนะปะทุขึ้นมาตรงที่ว่าตอนที่ได้พบกันในวัยเด็กเนี่ยเขาเคยบอกกับอุเทนะนะคะว่าอยากให้เธอเนี่ยประมาณว่ามีความองอาจและสง่างาม อุเทนะนะคะก็เลยแต่งตัวเลียนแบบเจ้าชายมาโดยตลอด โดยการที่ตอนที่เธอเข้ามัธยมในโรงเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเธอก็ตัดชุดเครื่องแบบเป็นสีชมพู แต่ว่าเครื่องแบบของเธอมันเป็นลักษณะเครื่องแบบที่ผสมผสานระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง คือเป็น กางเกงรัดรูปแล้วก็เป็นเสื้อที่เป็นคล้ายๆกับเสื้อนักเรียนชายแต่ว่าเป็นสีชมพูซึ่งเธอก็ทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียนมาตลอดนะแต่ก็ดิ้นหนีฝ่ายปกครองมาจนได้นั่นแหละซึ่งในฉบับการ์ตูนที่เป็นมังงะนะคะก็จะเล่าถึงเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งของเธอกับอาผู้หญิงของเธอที่เธออาศัยอยู่ด้วยกันซึ่งอาของอูเทนะนะคะเขาย้ายไปทำงานที่ฮอลแลนด์แล้วอูเทนะก็ได้พบความลับของแฟนของอาที่เป็นผู้ชายว่าจดหมายที่เจ้าชายส่งมาให้เนี่ยมันมีปริศนาบางอย่างที่ทำให้เธอต้องไปค้นหาความจริงค่ะปริศนาของจดหมายฉบับนี้ที่เจ้าชายส่งมาให้ทุกปีที่อูเทน่าเข้าใจว่าเจ้าชายคนนั้นน่ะส่งมาให้เธอทุกปีทุกปีแล้วก็เขียนคำว่าสักวันหนึ่งเราจะได้พบกันแล้วก็มีตาสัญลักษณ์รูปดอกกุหลาบติดเอาไว้ตรงจดหมายด้วยเนี่ยนะคะความจริงที่เชื่อมต่อกันมาก็คืออูเทนะนะคะพบว่าจดหมายเนี้ยนำพาเธอเข้าไปที่โรงเรียนมัธยม high school แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในเมืองโฮโอค่ะที่ญี่ปุ่นอูเทนะก็เลยตัดสินใจไม่ไปต่างประเทศกับคุณอานะคะแล้วก็ย้ายโรงเรียนไปเรียนที่โรงเรียนประจำแห่งนี้ซึ่งชื่อว่าโรงเรียนโอโทริค่ะซึ่งโอโทริเนี่ยจริงๆแล้วเป็นนามสกุลของผอ.โรงเรียนนะซึ่งเดี๋ยวเราจะเล่ากันต่อไปว่าผอ.โรงเรียนที่สร้างกฎต่างๆในโรงเรียนนี้ขึ้นมาคือใครอูเทนะนะคะได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนนี้ค่ะเธอก็ยังคงแต่งตัวเหมือนเดิมแล้วก็ทำตัวเท่ๆเหมือนเดิมเพราะว่าทำตัวให้เหมือนกับเจ้าชายเพราะหวังว่าสักวันเนี่ยเธอจะได้พบเจ้าชายของเธอแล้วก็เธออยากจะปรับบุคลิกตัวเองให้มีความเข้มแข็งแบบเจ้าชายซึ่งเจ้าชายในฝันของเธอเนี่ยก็เป็นคนที่เธอปลื้มมากๆและเธอก็เข้ามาที่โรงเรียนโอโทริเนี่ยเพื่อที่จะตามหาเจ้าชายคนนั้นให้พบค่ะซึ่งเธอก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะแต่จริงๆเจ้าชายคนนี้ก็มีชื่อนะคะเขาชื่อว่าดีออสค่ะอูเทน่านะคะเข้ามาในโรงเรียนนี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นความยูริตั้งแต่แรกๆเลยนะคือเพื่อนของเธอที่เป็นเพื่อนสนิทเพื่อนๆในโรงเรียนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็กรี๊ดอูเทน่ากันมากเพราะว่าอูเทน่าเนี่ยเป็นคนที่เล่นกีฬาก็เก่งแล้วก็เป็นผู้หญิงที่เท่มากๆทำให้มีสาวๆเนี่ยมาติดกันเยอะทีเดียวแล้วก็ผู้ชายในโรงเรียนก็หมั่นไส้แน่นอนละตามสไตล์การ์ตูนญี่ปุ่นนะเนาะทีนี้นะคะเรื่องราวมันก็เริ่มต้นขึ้นที่อูเทน่านะคะบังเอิญเดินเข้าไปในสวนกุหลาบของสภานักเรียนค่ะในโรงเรียนเนี้ยนะคะก็จะมีสภานักเรียนอยู่ด้วยซึ่งสภานักเรียนทุกคนเนี่ยมีแหวนที่ใส่อยู่เหมือนกับของอูเทน่าที่ได้รับมาจากเจ้าชายเลยซึ่งแหวนเนี้ยจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าไปในสวนกุหลาบแล้วก็เข้าไปในลานประลองที่เป็นหอคอยซึ่งอยู่ในสถานที่ลับที่นักเรียนคนอื่นเข้าไปไม่ได้อูเทน่านะคะก็บังเอิญไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่นะก็จะขอเรียกเขาว่านายผมเขียวก็แล้วกันเพราะถ้าเรียกหลายๆตัวเนี่ยชื่อจะจำยากมากในเรื่องก็จะมีผมเขียวผมแดงและผมสีต่างๆมากมายนายผมเขียวเนี่ยก็คือเป็นผู้ชายที่นิสัยไม่ดีนั่นแหละเขาก็กำลังตบตีทำร้ายเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นรุ่นรุ่นเดียวกับอูเทน่านะคะก็ชื่อว่าแอนตี้แต่ในฉบับการ์ตูนเนี่ยเขียนว่าแอนซี่นะแล้วบางคนก็อ่านว่าแองจี้ด้วยก็มีนะเข้าใจว่าอาจจะเป็นเพราะภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขียนทับศัพท์ภาษาอังกฤษมันจะออกเสียงเพี้ยนไปเขาก็เลยแปลอย่างนั้นแต่พี่จะขอเรียกเธอว่าแอนตี้ก็แล้วกันนะคะแอนตี้เนี่ยเป็นผู้หญิงผิวเข้มค่ะทุกคน ซึ่งอูเทน่าเนี่ยก็เป็นคนญี่ปุ่นผิวขาวแอนตี้เนี่ยนะคะผิวเข้มจะว่าไปแล้วเนี่ยดูไม่เหมือนกับคนญี่ปุ่นเลยเนอะดูเหมือนผู้หญิงแนวละตินผู้หญิงอินเดียผู้หญิงอาหรับเจ้าชายของอูเทนะนะก็เป็นผิวสีนี้เหมือนกันและก็ผมคล้ายๆกันด้วยนะคะอูเทนะเนี่ยก็เจอกับแอนตี้ที่โดนทำร้ายทุบตีก็เลยเข้าไปช่วยค่ะแต่พอเข้าไปช่วยเนี่ยก็เลยโดนท้าดวลดาบซะเลยเพราะว่าผู้ชายผมเขียวคนนี้เขาเป็นสมาชิกสภาของโรงเรียนแห่งนี้ค่ะซึ่งสมาชิกสภาทุกคนเนี่ยจะมีสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะเข้าสู่ลานประลองบนหอคอยที่ต้องขึ้นบันไดไปสูงๆได้และการประลองเนี่ยค่ะก็คือการประลองฟันดาบค่ะแต่ว่าผู้ที่ชนะนะก็จะได้รางวัลรางวัลนั้นก็คือการครอบครองเจ้าสาวกุหลาบค่ะเจ้าสาวกุหลาบจะมีอาวุธพิเศษที่จะมอบให้กับผู้ชนะการประลองก็คือดาบที่ออกมาจากตัวเธอนั่นเองเป็นดาบเวทนะคะเจ้าสาวกุหลาบก็คือแอนตี้นั่นเองอูเทน่านะคะก็ได้เข้าไปประลองฟันดาบกับไอ้ผมเขียวคนนี้ค่ะนายผมเขียวเนี่ยก็ได้ดึงดาบออกมาจากอกของแอนตี้นะคะซึ่งเป็นดาบพลังเวทเพราะว่าแอนตี้เนี่ยเป็นเจ้าสาวกุหลาบที่มีพลังของเจ้าชายดีออสเนี่ยอยู่ในตัวซึ่งในลานประลองนะคะก็จะเห็นว่ามีปราสาทของเจ้าชายดีออสกลับหัวเหมือนเป็นปราสาทภาพมายาค่ะอูเทน่าก็ได้ต่อสู้โดยใช้ดาบไม้นะคะสู้กับดาบเวทค่ะทุกคนแต่ว่าด้วยความเก่งของเธอเนี่ยเธอก็ชนะได้ซึ่งกฎของการประลองใครที่สามารถจะตัดดอกกุหลาบที่ติดอยู่บนอกของคู่ต่อสู้ให้มันร่วงหรือกลีบหล่นไปได้เนี่ยก็จะเป็นผู้ชนะในการประลองครั้งนี้และได้เจ้าสาวกุหลาบไปครองค่ะพออูเทน่าชนะการประลองกับนายผมเขียวนะอูเทน่าก็ได้รางวัลทันทีค่ะรางวัลนี้ก็คือเจ้าสาวกุหลาบนั่นเองเจ้าสาวกุหลาบหรือว่าแอนตี้ก็ได้เข้ามาอยู่กับอูเทน่าแล้วก็ย้ายไปพักกันอยู่ที่หอพักตะวันออกค่ะหอพักเนี่ยก็เหมือนคฤหาสน์เก่าๆโบราณแอนตี้นะคะทำหน้าที่เหมือนเป็นสาว maid สาวรับใช้อูเทน่าเลยซึ่งเธอก็จะเรียกตัวเองอยู่บ่อยๆว่าเธอเป็นผู้หญิงของคุณอูเทน่าและเรียกอูเทน่าว่าคุณอูเทน่าด้วยนะเรียกให้เกียรติเหมือนตัวเองเป็นสาวใช้และอีกคนเป็นเจ้านายแต่ใครที่ชนะการประลองนะก็จะได้ตัวแอนตี้ที่เป็นเจ้าสาวกุหลาบไปทุกคนเลยและแอนตี้ก็จะยอมทำทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่คนที่ชนะและได้ครอบครองเธอเป็นเสมือนเจ้านายสั่งทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้อูเทน่าได้เธอมาแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าอูเทน่าได้เป็นเจ้าของเจ้าสาวกุหลาบแล้วคราวนี้นะคะทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ด้วยกันนะแต่ปรากฏว่าก็เกิดเรื่องราวในโรงเรียนขึ้นค่ะเพราะว่าตอนที่อูเทน่าต่อสู้และเอาชนะนายผมเขียวได้นายผมเขียวนะก็เห็นว่าพลังของอูเทน่าไม่ธรรมดาเลยเพราะว่าตอนที่อูเทน่าต่อสู้อยู่มันเหมือนมีร่างวิญญาณเจ้าชายดีออสลอยลงมาจากปราสาทภาพมายาค่ะแล้วมาสิงมาองมาจับมือเธอจากด้านหลังแล้วก็ให้เธอต่อสู้ทำให้เธอเนี่ยเก่งผิดมนุษย์ก็เลยเห็นว่าอูเทน่าเนี่ยมีความเชื่อมโยงบางอย่างกับพลังของเจ้าชายดีออสแน่ๆเพราะว่าเจ้าชายดีออสเนี่ยไม่เคยลงมาจากปราสาทนะองค์เจ้าชายดีออสเนี่ยมาลงอูเทน่าคนเดียวทำให้ประธานสภาแล้วก็รองประธานแล้วก็สมาชิกสภาของโรงเรียนทุกคนเนี่ยสนใจในตัวอูเทน่ามากๆเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะพลังของเจ้าชายดีออสเนี่ยที่ทุกคนต้องการมาตลอดก็คือพลังที่จะได้ครอบครองโลกนี้พลังของการปฏิวัติโลกนะคะซึ่งในการ์ตูนเนี่ยเขาก็จะแปลว่าเป็นพลังสุดล่าฟ้าโลกสามารถจะเป็นพระเจ้าได้ถ้าเกิดได้พลังเนี้ยมาจากเจ้าชายดีออสทุกคนก็เลยต้องแย่งชิงกันครอบครองตัวเจ้าสาวกุหลาบซึ่งเจ้าสาวกุหลาบหรือแอนตี้เหมือนเป็นสื่อกลางของเจ้าชายดีออสอีกทีหนึ่งที่จะมีพลังนี้มาแล้วพออูเทน่าได้ดวลกับนักเรียนที่เป็นสมาชิกสภาคนอื่นในเรื่องต่อๆไปเนี่ยเธอเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ดาบไม้อีกแล้วเพราะว่าตอนนี้ เธอสามารถจะดึงดาบเวทออกมาจากอกของแอนตี้ได้ และทุกครั้งที่เธอชนะก็จะมีทุกคนเห็นว่าเหมือนมีองค์เจ้าชายดีออสเนี่ยลอยลงมานะคะ จับมืออูเทน่าให้เก่งทำให้เอาชนะทุกคนได้ ซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะมีตัวละครผู้ชายมากมายที่อูเทน่าสงสัยว่าเขาอ่ะคือเจ้าชายของเธอหรือเปล่า อูเทน่านะคะก็หวั่นไหวบ่อยมากนะจะบอกว่าอูเทน่าเนี่ยอยากจะเจอเจ้าชายแล้วก็หลงรักเจ้าชายมากๆ เธอก็หวั่นไหวกับนายผมแดงที่เป็นคล้ายๆประธานสภาด้วยเหมือนกัน และนายผมแดงเนี่ยก็พยายามมายั่วยวนมาจีบอูเทน่านะ เพราะว่าเห็นอูเทน่าเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับพลังของเจ้าชายดีออส และเขาก็อยากจะได้พลังนี้อยากจะรู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน ทีนี้การต่อสู้ก็ผ่านไปเรื่อยๆนะ จริงๆอูเทน่าไม่ได้อยากได้พลังของเจ้าชายแต่อูเทน่าอยากจะพบเจ้าชายว่าเธอรักเจ้าชาย แล้วอูเทน่าก็อยากจะปกป้องแอนตี้ด้วยนะคะ เพราะว่าแอนตี้เนี่ยโดนผู้ชายที่เป็นผมเขียวอะตบตีรังแกตลอด ซึ่งผู้ชายที่เป็นผมเขียวเนี่ยจริงๆก็รักแอนตี้มากนะคะ แต่ว่าเป็นคนนิสัยเลวอะชอบซ้อมทุบตีชอบตบตีผู้หญิงนะคะอูเทน่านะคะก็เลยต่อสู้ไปเรื่อยๆ จนเธอเนี่ยก็ได้พบว่าจริงๆแล้วในสภาเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอยู่ค่ะ ที่มีคนเนี่ยคอยควบคุมกฎต่างๆของโรงเรียนอยู่ก็คือผอ.ของโรงเรียนนั่นเองนะคะ ซึ่งผอ.ของโรงเรียนเนี่ยความจริงแล้วก็คือพี่ชายแท้ๆของแอนตี้นั่นเองค่ะ เป็นผู้ชายผมสีม่วงที่ในอนิเมะจะทำผมยาวๆนะ แต่ว่าในฉบับการ์ตูนเนี่ยจะเป็นผมสั้นแล้วก็มัดเป็นหางเต่าข้างหลัง ผู้ชายคนนี้ทำให้อูเทน่านะคะหวั่นไหวมากเลย เพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนเจ้าชายจริงๆ เหมือนเจ้าชายในฝันของเธอมาก เธอก็เลยเข้าใจผิดคิดว่าคนเนี้ยเป็นเจ้าชาย จนกระทั่งสองคนเนี้ก็แอบคบกันนะคะ แต่ว่าอูเทน่ามารู้ความลับทีหลังว่าตัวของแอนตี้อะค่ะ ที่เป็นน้องสาวของผู้ชายคนนี้ซึ่งชื่อว่าอาคิโอะนะคะ มารู้ว่าอาคิโอะกับแอนตี้คือเล่นค้ำคอกันค่ะทุกคน คือเป็นพี่น้องแต่ว่าแอนตี้เหมือนเป็นนางบำเรอของพี่ชายตัวเองไปด้วย ซึ่งแอนตี้เนี่ยเป็นคนที่ยอมทุกอย่างไม่ว่าใครจะให้ทำอะไร โดยเฉพาะพี่ชายคนนี้ และอูเทน่าก็เลยหาความลับไปเรื่อยๆนะคะ ว่าผู้ชายคนนี้คือใครกันแน่นะ แต่เธอเนี่ยด้วยความที่เชื่อไปแล้วว่าเป็นเจ้าชายเนี่ยก็เลยหลงรักหัวปักหัวปำแล้วพอมารู้นะคะว่าแอนตี้เนี่ยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพี่ชายตัวเอง เธอก็ทะเลาะแล้วก็โกรธกับเพื่อนแป๊บหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่รักเพื่อนมากนะ ก็เลยท้าประลองกับพี่ชายของแอนตี้ เพราะว่าโกรธที่แบบเหมือนโดนหลอกลวง โดนสวมเขาจากเพื่อน แล้วก็ผู้ชายที่ตัวเองรัก ก็เลยทำให้เกิดการต่อสู้กันขึ้นค่ะ และในตอนนั้นนะพลังของดาบที่อยู่ในตัวของแอนตี้ที่อูเทน่าใช้ต่อสู้เนี่ยมันก็มากขึ้นทุกที และพลังของดีออสเนี่ยมันก็ใกล้จะระเบิดออกมา แต่ความลับก็เปิดเผยนะคะว่าอาคิโอะเนี่ยที่เป็นพี่ชายของแอนตี้เนี่ยที่เป็นผอ.โรงเรียนนี้ค่ะเขาต้องการพลังนี้มากๆเลยพลังของเจ้าชายดีออส ซึ่งความจริงก็ได้เปิดเผยว่าเจ้าชายดีออสเคยเป็นคู่มั่นหมายและคู่รักของแอนตี้มาก่อนเมื่อนานแสนนานนะคะ ปรัมปราเหมือนเทพนิยายที่ย้อนกลับไปเล่าถึงเรื่องราวที่ตัวของแอนตี้เองเนี่ยเป็นเหมือนคนที่คอยปกป้องเจ้าชายดีออสเอาไว้ แต่ว่าตัวพี่ชายของแอนตี้อะค่ะก็คืออาคิโออยากได้พลังของเจ้าชายดีออสเขาก็เลยได้สังหารเจ้าชายดีออสให้ตายไป เพื่อที่ตัวเองจะได้พลังซะเองค่ะ พลังของดีออสนะคะก็ดันไหลไปอยู่ในตัวของแอนตี้ค่ะ อาคิโอะไม่พอใจ ก็เลยสร้างโรงเรียนนี้แล้วก็กฎขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ใครคนใดคนหนึ่งที่ดีออสเนี่ยมอบแหวนให้ส่งพลังกลับคืนมาให้เขา ทุกคนอย่าเพิ่งงงกันนะคะดีออสเนี่ยก่อนตายที่เขาตกลงมาบนโลกมนุษย์นะคะเขาเนี่ยได้พบอูเทน่าในตอนเด็กและเขาก็คือได้มอบแหวนที่เป็นพลังอย่างหนึ่งให้กับอูเทน่าไว้ซึ่งอูเทน่าเนี่ยก็เลยมีพลังของเจ้าชายดีออสเป็นแบบสื่อกลางที่เหมือนอยู่ในตัวเองทำให้พอเข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้ตัวเองก็เลยเหมือนได้รับพลังและตัวอากิโอะเนี่ยนะคะเขาก็ต้องการพลังนี้จริงๆเขาก็เลยพยายามมาหลอกจีบอูเทน่านะคะหลอกให้ตัวของแอนตี้นะคะวางแผนทำให้ทุกคนเนี่ยทำให้อูเทน่าเนี่ยได้ต่อสู้แล้วก็ up level ตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆให้เก่งขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะดึงพลังของดีออสออกมานั่นเองและท้ายที่สุดพลังก็ออกมาจริงๆค่ะอูเทน่านะคะก็ได้พบกับร่างที่เป็นเหมือนวิญญาณนะเหมือนเป็นภาพลวงตาเป็นวิญญาณของเจ้าชายดีออสที่ได้บันทึกเอาไว้ทั้งหมดนะคะก็ได้เข้าไปอยู่ในปราสาทที่มันตกลงมาค่ะอูเทน่าก็ได้เข้าไปที่ปราสาทนั้นแล้วพบกับเจ้าชายตอนนี้ความรู้สึกของเธอก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะเพราะว่าเธอรู้สึกว่าแอนตี้เนี่ยจะต้องเป็นอันตรายแล้วก็จะต้องเป็นเจ้าสาวกุหลาบตลอดไปถ้าเกิดมันมีการต่อสู้นี้อยู่และเธอไม่ได้ต้องการพลังของเจ้าชายเธออยากจะเป็นเจ้าชายซะเองค่ะเพราะว่าเธออยากจะปกป้องแอนตี้เป็นไงล่ะซึ้งไหมซึ่งในการ์ตูนนะคะกับในแอนิเมชันเนี่ยก็จะมีตอนจบที่ไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่นะถ้าเป็นในแอนิเมชันเนี่ยก็จะบอกว่าแอนตี้นะคะได้ตกลงไปในรอยแตกของปราสาทที่มันพังทลายค่ะจะเป็นยังไงทุกคนไปลองตามดูกันได้นะส่วนอูเทน่าเนี่ยก็ปฏิเสธรักจากอาคิโอะนะคะแล้วก็ต่อสู้จนชนะแต่ว่าตัวเองเนี่ยก็เหมือนสูญเสียแอนตี้ไปแล้วก็ถูกไล่ออกจากโรงเรียนแต่แอนตี้เนี่ยก็ไม่ได้ตายนะคะแอนตี้ก็ได้กลับขึ้นมาแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งออกตามหาแล้วก็รอคอยอูเทน่ากลับมาค่ะ ส่วนในการ์ตูนนะคะก็จะจบไม่เหมือนกันในการ์ตูนนะคะก็จะจบประมาณว่าอูเทน่านะคะได้ต่อสู้จนชนะอาคิโอะแล้วก็ได้พลังของดีออสมาแล้วซึ่งมันก็อยู่ในแหวนแต่ว่าอูเทน่านะก็ไม่ได้เอาแหวนไปใช้ค่ะเพราะเธอไม่ได้ต้องการพลังของเจ้าชายจริงๆเธออยากแค่เป็นเจ้าชายที่ปกป้องแอนตี้เท่านั้นเองเฉลยตอนหลังนะคะว่าอูเทน่าเนี่ยรักแอนตี้ที่สุดมากกว่าเจ้าชายแล้วก็มากกว่าทุกคน เพราะว่าเธออยากจะปกป้องผู้หญิงคนนี้จริงๆแล้วมันก็ทำให้เห็นว่าแอนตี้เนี่ยก็รักอูเทน่ามากๆเหมือนกันนะคะ จนในที่สุดเนี่ยถ้าเป็นฉบับมังงะนะอูเทน่าเนี่ยได้หายไปค่ะก็คือคล้ายๆกับออกจากเรื่องไปชั่วคราวเธอก็ได้ช่วยปกป้องแอนตี้เอาซึ่งแอนตี้เนี่ยตอนหลังนี่คือแต่งตัวเท่เหมือนอูเทน่าเลยนะเพราะว่าได้รับพลังที่อูเทน่ามอบให้ก็คือความองอาจและความสง่างามที่ทำให้แอนตี้เนี่ยเข้มแข็งขึ้นค่ะและเธอก็อยู่รอคอยอูเทน่าจนได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในฉบับแอนิเมชันเนี่ยมันก็จะมีภาค movie ที่ทำแยกออกไปถึงเรื่องราวที่ทั้งสองคนได้กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วก็ได้ต่อสู้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็สามารถจะเอาชนะสิ่งต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนนี้ได้แล้วก็ได้ไปอยู่ด้วยกันในที่สุดนะคะซึ่งในฉบับ movie ที่เป็นภาพยนตร์เนี่ยก็ชัดเจนทีเดียวว่าทั้งสองเป็นคู่ยูริแล้วก็เป็นเลสเบี้ยนแล้วก็ได้รักแล้วก็ได้สมหวังกันค่ะเรื่องนี้นะคะก็สังเกตได้ว่าตัวละครนะคะมันจะยึดโยงอยู่กับความรู้สึกของตัวละครนางเอกหรือตัวละครอูเทน่าเนี่ยที่เขาต่อสู้กับตัวเองมากๆความต้องการคนรักความต้องการทางเพศของตัวเองในช่วงวัยรุ่นของผู้หญิงคนหนึ่งนะคะต่อสู้กับจิตใจตัวเองมากๆเลยว่าเธออยากจะเป็นเจ้าชายเหมือนกับเจ้าชายที่เธอชอบและเธอคิดว่าเธอรักเขาเธอปลื้มเขามากๆเธอก็เลยอยากจะเป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยเธอมีความองอาจแล้วก็กล้าหาญอยู่ในตัวเองที่เป็นมีลักษณะที่เป็นเจ้าชายอยู่แล้วเธอก็เลย พอเห็นผู้หญิงถูกทำร้าย ยิ่งเป็นผู้หญิงที่เธอรักด้วยแล้วเนี่ยเธอก็เลยต้องลุกขึ้นมาปกป้อง แล้วก็บอกว่าจะเป็นเจ้าชายแทนเจ้าชายที่หายไปอะค่ะ ซึ่งสัญลักษณ์หลาย ๆ อย่างของเรื่องเนี่ยมันก็ทำให้เห็นว่าตัวของแอนตี้เองเป็นเหมือนกับว่าได้พลังของเจ้าชายอะมาอยู่ในตัวแล้วก็สูญเสียเจ้าชายที่เธอรักไปแล้ว แต่ว่าอูเทน่าก็ได้เข้ามาเป็นเหมือนเจ้าชายของแอนตี้ที่คอยช่วยดูแลปกป้อง แต่เป็นเจ้าชายที่เป็นผู้หญิง เขาจะบอกในการ์ตูนด้วยนะคะว่าตัวของอาคิโอะกับดิออสเนี่ยความจริงแล้วเหมือนเป็นฝาแฝดที่เป็นคนคนเดียวกัน แต่ว่าแยกออกมาจากกันทำนองว่าอีกคนนึงเป็นขาว อีกคนนึงเป็นดำอีกคนนึงเป็นคนดี อีกคนนึงเป็นคนที่ไม่ดีนั่นเองนะลักษณะของตัวละครชายที่มันแยกด้านดีด้านเลวออกจากตัวเองนะผู้ชายที่ดีเหมือนเป็นเจ้าชายในฝัน มันก็ไม่มีอยู่จริงอีกแล้วในถ้าบอกว่าในความจริงมันก็ใช่นะแต่ในเรื่องมันก็พยายามจะสื่อเกี่ยวกับเทพนิยายเจ้าหญิงเจ้าชายออกมาในเชิงว่าผู้ชายที่ดีขนาดเป็นเจ้าชายเนี่ยมันได้ตายไปแล้วมันได้หายไปแล้ว แต่มันได้ทิ้งพลังเอาไว้แล้วพลังนั้นอ่ะมันก็อยู่ได้ในตัวผู้หญิง แล้วก็ตัวอูเทน่าแล้วก็ตัวแอนตี้เองได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะใช้มันนะคะ ซึ่งบางฉากของฉบับแอนิเมชันนะคะก็ทำให้เห็นว่าอูเทน่าเนี่ยก็มีการกลายเป็นเจ้าสาวกุหลาบได้ด้วยนะคะ คือมีช่วงหนึ่งที่เธอรู้สึกว่าเป็นพลังผู้หญิงในตัวเธอออกมา เธอมีช่วงที่ได้กลายเป็นเจ้าสาวกุหลาบให้กับอากิโอะได้ดึงดาบออกจากอกเธอด้วยนะ แล้วตอนที่อูเทน่าได้กลายเป็นเจ้าสาวกุหลาบ เธอรับรู้ความเจ็บปวดของแอนตี้ได้เลยว่าการที่ต้องตกเป็นเหมือนเป็นสิ่งของเป็นอาวุธให้กับผู้ชายอีกคนได้ใช้ตามใจชอบโดยที่ไม่มีปากมีเสียง ความรู้สึกมันเป็นยังไง แล้วพอเธอได้เป็นเจ้าสาวกุหลาบเหมือนกับแอนตี้ เธอก็เลยเข้าใจ เธอก็เลยลุกขึ้นมาอยากจะปฏิวัติเปลี่ยนกฎของโรงเรียนนี้สมัย แล้วก็กฎของพลังของดีออสใหม่ เรื่องราวนี้มันแฝงสัญญาเยอะมากๆเกี่ยวกับสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่นะคะ เพราะว่าในเรื่องเนี่ยกฎต่างๆมันถูกตั้งโดยผู้ชายที่เขาควบคุมอยู่ทั้งหมดเลยแล้วก็พลังนี่ก็บอกว่าได้รับมาจากตัวละครที่เป็นเจ้าชายด้วยเหมือนกัน แต่ว่ามันก็ได้กระเทาะแก่นในจิตใจของตัวละครหญิงที่เป็นตัวเอกในเรื่อง ที่จริงแล้วเธอไม่ได้ต้องการจะเจอเจ้าชายที่เธอรักเพื่อที่จะให้เขามาปกป้องเธอ แต่ว่าเธอเนี่ยต้องการจะปกป้องผู้หญิงที่เธอรักด้วยตัวเธอเองนะคะ ในคำพูดในการ์ตูนก็จะมีเขียนบอกเอาไว้ว่าเธอเนี่ยต้องการที่จะเป็นเจ้าชาย และไม่ต้องการเจ้าชายคนไหนที่มาปกป้องเธอ เพราะว่าเธอต้องการจะปกป้องแอนตี้นั่นเอง ซึ่งแอนตี้นะคะก็รู้สึกอย่างนั้นเช่นเดียวกัน เพราะว่าเธอก็อยากจะปกป้องอูเทน่าเหมือนกัน ลักษณะที่คล้ายคลึงกันระหว่างแอนตี้นะคะที่เป็นผู้หญิงผิวเข้มผมหยักโศกสีดำความคล้ายกันระหว่างเจ้าชายองค์หนึ่งนะคะกับอาคิโอะที่เป็นคนผิวแทนผิวดำหมดเลยอ่ะ มันก็ทำให้เห็นหลายๆอย่างที่ผู้เขียนอาจจะแอบแฝงอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชาติพันธุ์ที่อยู่บนโลกเรานะคะ ซึ่งในเรื่องนี้มันค่อนข้างจะเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นก็จริง แต่ว่ามันนำเสนอตัวละครที่มีความเป็นตะวันตกมากๆ แล้วก็ตัวละครผู้หญิงผิวเข้มที่ถูกกดขี่ที่สุดในโรงเรียนเนี่ย มันทำให้เห็นถึงชนชั้นนะคะ ของตัวละครที่มันถูกเบียด กดทับเอาไว้ก็คือผู้หญิงแล้วก็ผิวสีนั่นเอง ซึ่งโอเทน่านะก็เป็นผู้หญิงผิวขาว มีลักษณะที่เป็นเจ้าชาย อ่อนโยนอ่อนหวาน แล้วก็มีความเข้มแข็งองอาจราวกับเป็นอัศวินขี่ม้าขาวที่มาช่วยเจ้าหญิงเลยล่ะ แต่ยังไงก็ไงก็ตามเนี่ยเธอก็ยังมีความลักษณะที่เป็นคนเอเชียและคนขาวผสมกันอยู่ในตัวเองด้วยเหมือนกันนะ มันก็ทำให้เห็นถึงชนชั้นและชาติพันธุ์ตรงนี้ได้เหมือนกันว่าอูเทน่าเนี่ยได้รับพลังของเจ้าชายที่เป็นผิวเข้มมาอีกทีนึงแต่ว่าเธอก็เป็นคนขาวที่เข้ามาปฏิวัติทุกอย่างแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยที่ได้พลังของดีออสมาอันนี้ทุกคนก็ลองไปคิดดูนะคะในเรื่องนะคะมีสัญลักษณ์มากมายเลยที่เอามาตีความเล่นๆกันได้แล้วก็ลึกซึ้งแล้วก็สนุกมากๆด้วยไม่ว่าจะเป็นการกดขี่ในครอบครัวตัวละครผู้หญิงเนี่ยถูกเปลี่ยนให้เป็นอาวุธที่ดึงออกมาได้จากร่างกายซึ่งเราก็จะเห็นว่าการ์ตูนญี่ปุ่นรุ่นหลังๆเนี่ยมีแนวนี้ที่เกี่ยวกับเป็นยูริอยู่ด้วยเหมือนกันที่เป็นคล้ายๆกับการดึงอาวุธออกมาจากหัวใจหรือออกมาจากอกกลายเป็นดาบบ้างกลายเป็นอาวุธต่างๆบ้างการเปลี่ยนแปลสภาพจากคนให้เป็นอาวุธและถ้ามองให้ลึกไปกว่านั้นน่ะก็จะเห็นความพยายามผสมผสานระหว่างเวทมนต์จินตนาการตำนานนิทานปรัมปราเนี่ยเข้ากับเรื่องที่มันดูสมจริงขึ้นมาพลังวิเศษที่ทำให้มันดูมีเหตุผลขึ้นมาในเรื่องของการ์ตูนญี่ปุ่นหรือว่าถ้าเป็นใน movie ทุกคนก็จะเห็นว่ามันมีเรื่องเกี่ยวกับเครื่องจักรกลรถยนต์ต่างๆหุ่นยนต์ต่างๆเข้ามาผสมในเรื่องค่อนข้างเยอะมากที่ทำให้เรื่องมันดูมีเหตุผลสมเหตุสมผลขึ้นมาและให้ตัวละครที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนที่เป็นเครื่องจักรกลแล้วก็ควบคุมแล้วสุดท้ายก็ได้ปลดแอกออกจากสังคมที่โดนผู้ชายควบคุมถ้าใครนะคะชอบเรื่องนี้ก็สามารถไปหาอ่านแล้วก็หาดูได้พี่คิดว่าหนังสือมือสองก็น่าจะยังมีอยู่นะแต่ในฉบับการ์ตูนเนี่ยค่อนข้างจะใสๆกว่าในฉบับแอนิเมชันที่ค่อนข้างจะทำออกมาได้ dark ทีเดียวนะคะแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยแต่ว่าครั้งนี้นะคะก็ยังไม่ได้รีวิวภาพยนตร์แบบลึกๆนะเอาไว้อาจจะทำคลิปถ้ามีโอกาสถ้าใครนะคะเคยอ่านเรื่องนี้หรือว่าชอบเรื่องนี้แล้วก็สนุกสนานกับคลิปที่มีการรีวิวแล้วก็สปอยจบไปเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับทางช่องผ่านทางคอมเมนต์ได้ด้วยนะคะใครเดากันถูกบ้างว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครคู่จิ้นหรือคู่จริงสรุปแล้วเป็นคู่จริงนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ